พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Bro Royale เกมมือถือแนว Action มุมมองจากด้านบนนะครับภารกิจของเราคือแย่งกันเก็บเหรียญและขัดขวางไม่ให้ศัตรูเนี่ยเก็บได้มากกว่าเรานั่นเองครับคือยิงกันโดยตรงไม่ได้นะแต่แกล้งกันได้ครับส่วนตัวละครก็เรียกได้ว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดูแปลกตามีเสน่ห์เอามากๆครับแต่ว่ามันดันเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรในอนาคตหรือเปล่านะ เอาล่ะเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นของจริงให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงก็เห็นสีแดงๆใช่ไหมครับเรายิงไม่ได้นะครับอันนั้นคือจะเป็นผู้เล่นอื่นนั่นเองครับเราใช้ skill ใส่ได้แบบนี้ครับผมอย่างของผมเนี่ยคือเป็นแลมโบ้ครับจะทำให้ศัตรูหลับระหว่างที่ศัตรูหลับเนี่ยก็อาจจะโดนพวกทหารคนอื่นๆนะครับเข้ามาโจมตีจนตายได้ถ้าเกิดเราจัดการศัตรูได้ด้วยวิธีนี้เราจะได้รับเงินด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเจอศพของศัตรูเนี่ยเราก็สามารถเดินไปใกล้ๆเพื่อที่จะขโมยตังค์ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเจอศัตรูที่มีรูปกาชาดอยู่ก็คือเขาจะ drop ยาเขาเก็บแล้วก็เติมเลือดได้ส่วนอีกอันนึงที่มันเป็นรูปสายฟ้าคือการใช้ skill นั่นเองครับต้องให้เต็มก่อนถึงจะใช้ได้ skill ก็จะค่อนข้างรุนแรงครับ โอ้ผมโดนแช่แข็งแล้วเจอไอ้ซับซีโร่เล่น เอาคืนนะผมเสกหลับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้เงินเยอะๆก็คือตีตัวนี้เลยครับตัวที่มันแบกเงินมาเยอะๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอที่มันเป็นถังแบบนี้คือเราสามารถเดินเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่จะเก็บเงินได้นะครับแต่ว่ามันก็เก็บได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมแตกเลยต้องระวังคนมาขโมยของนี่ไงเขามาขโมยเงินแล้วผมเหลือศูนย์เลยเนี่ยเวรกรรมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาคืน อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้คนนั้นตายเหมือนกันครับ ไม่ให้ขโมยไม่ให้อุ้ยต่างคนต่างโดน เอ้ย ต่างคนต่างโดนใครที่หนึ่งมันมีแจ้งเตือนอยู่นะเอาผมใช่ไหม ยิงที่หนึ่งอยู่นะฮะตอนนี้ก็จะ100แล้วครับผม ถ้าเกิดว่าได้100แล้วเนี่ยเขาจะ cooldown 30 วินะครับจังหวะนี้ก็วิ่งหนีไปเลยก็ได้นะคือเราที่1อยู่แล้วไง แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมีแบบลูกพลิกก็ได้ครับคู่ต่อสู้เขาอาจจะไปเก็บตังค์จนแซงเราก็ได้เนี่ยศัตรูมันเริ่มไล่ผมแล้วผมก็แช่แข็งเขาไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อยไม่ใช่แช่แข็งเสกหลับเสกหลับเนี่ยตามกันใหญ่เลย เสกหลับกันรัวๆตังค์ผมยิ่งเด้งเอาดิถ้าเข้ามาแล้วจัดการผมไม่ได้ตังค์ผมยิ่งเด้งนะ จะชนะแล้วอีกนิดเดียว โอเคเรียบร้อยครับผมใช้เวลาเล่นต่อแมตช์นี่ก็ไม่นานเลยครับ 2-3 นาทีเท่านั้นเอง จากเมื่อกี้จบไวไปหน่อยครับมาเล่นอีกสักรอบนึง ปืนผมโหดขึ้นกว่าเดิมแล้วเพราะว่าผมไปแอบอัปเกรดตัวละครมา <laughs> มันอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นมีความเหลื่อมล้ำแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าสุ่มไปเจอคนที่เขาเลเวลสูงกว่าเราเยอะๆเอ้ยโดนเหมือนผมจะโดนแต่ว่าหลบได้ก่อนไม่เป็นไร เอาคืนเอาคืนเก็บตังค์ด้วย จัดการได้หนึ่งคนครับผม เดี๋ยวไอ้นี่โดนอีก แต่เวลาเราแกล้งคนอื่นนะเราอย่าไปยิงศัตรูทิ้งนะปล่อยให้ศัตรูมันโดน NPC ในแมปโจมตีดีกว่าเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้100เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากผมเปรี้ยวครับรอบนี้ผมจะไม่หนีครับผมจะเก็บของไปด้วย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถเอาเงินไปใช้ด้านนอกได้ด้วยนะครับเช่นการอัปเกรดมันก็ต้องใช้เงินใช่ไหมล่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรานำขาดชนะขาดได้จริงๆอะเล่นต่อได้เลยครับไม่ต้องหนีไม่ต้องอะไรก็เล่นไปเลยแต่ว่าก็ต้องเสี่ยงนิดนึงนะถ้าเกิดเจออีกฝ่ายหนึ่งเขาลุมล้อมจับเราก็แย่เหมือนกันนะครับ โอเครอบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับได้ที่1เหมือนเดิม เดี๋ยวคราวนี้เราเปลี่ยนตัวเล่นกันบ้างดีกว่าครับเวลาเปลี่ยนตัวก็คลิกที่ Browse ได้เลยด้านซ้ายนะครับแล้วก็เลือกตัวละครที่เราได้มาเนาะแล้วก็ด้านขวาล่างจะมีคำสั่ง select อยู่ครับโอ้คนนี้เนี่ยเมื่อกี้แอบดู status ใหม่อีกทีซิโอ้ค่อนข้างถึกเลยนะเนี่ยพลังการยิงก็ค่อนข้างรุนแรง ส่วน skill ดันเป็นตะข่ายซะอย่างนั้นตะข่ายนี่คือผมไม่ชอบเลย <laughs> ใช้เลยใช้เลยคือตะข่ายอ่ะมันอาณาเขตกว้างก็จริงแต่ว่าทำให้ศัตรูมันสามารถยิงสวนออกมาได้ไงจะไม่เหมือนกับแลมโบ้ใช่ไหมแลมโบ้นี่คือจะเสกหลับหลับคือสวนไม่ได้โดนศัตรูตีแป๊บเดียวแตก เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างลำบากครับผมงั้นผมก็เน้นในการต่อสู้กับพวก NPC เป็นหลักแล้วกันเก็บของเป็นหลัก อาจจะไม่ชนะแล้วครับเพราะว่าเราไม่สามารถทำให้ศัตรูตายจากการที่เราใช้ skill ได้นะครับ เฮ้ยแต่ไม่แน่นะเราก็ย้ำลงไปเรื่อยๆแล้วล่อให้ศัตรูมาเยอะๆแล้วก็ลุมมันอาจจะได้อยู่นะเนี่ยอาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่ นี่ไงอยู่ด้วยกันแบบนี้ผมขังเลยผมขังเลย ผมไม่ยิงช่วยด้วยเอาดิ ผมขังเลยรอ skill แป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมก็เกือบโดน <laughs> หลบทันขังยาวๆขังยาวๆไม่ให้ไปไหนขังยาวๆขังยาวๆ <laughs> ขังยาวๆจ้าเอ้ยเฮ้ย skill มาแล้ว ลองใช้ skill ดิอุ้ยเป็นระเบิดครับ แต่ว่า ผมว่านะผมชอบแลมโบ้มากกว่านะดูดิเนี่ยผมพยายามจะฆ่ามันนานแล้วมันยังไม่ตายสักทีเลยไอ้สองตัวบนเนี่ย เอ้ยด้านล่างเกือบโดนอุ้ยโดนจนได้แตกปะเนี่ย โอ้โหแตกเลย2ทีม บอกเลยตานี้อาจจะแพ้ได้นะฮะ แล้วใครเป็นที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ แล้วด้วยความที่เราเอาเขาไม่ลงนี่ดิ เอ้ยที่หนึ่งตายแล้วเก็บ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  ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน ตอนนี้เราที่หนึ่งแล้วตอนนี้เราที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยชนะจ้าดูเหรียญนี่200ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะแต่แค่เราอาจจะป่วนได้ไม่เท่าแลมโบ้เท่านั้นเอง ส่วนโหมดการเล่นอื่นๆก็มีนะครับแต่ว่าจะต้องเก็บถ้วยเยอะนิดนึงครับแล้วการเล่นแต่ละรอบถ้วยเราได้หลัก10อ่ะมันได้น้อยนะเพราะนั้นการจะปลดล็อกคอนเทนต์เนี่ยอาจจะใช้เวลาเล่นสักระยะหนึ่งครับ 2-3 วันขึ้นไปอะไรแบบนี้เนาะงั้นเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันครับเกมนี้จะมีโหมด co-op ด้วยเมื่อกี้คือ4คนยิงกันมั่วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นโหมด co-op เนี่ยจะแบ่งกันฝั่งละ2คนโหมดต่อมาคือ Capture the Flag อันนี้ก็คือเป็นการยึดจุดยึดธงนั่นเองครับฝ่ายไหนทำได้150คะแนนก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไป กิจกรรมต่อมา Llama Land อารมณ์ประมาณดัน payload ครับแต่ว่าเราจะต้องแข่งกับอีกฝ่ายหนึ่งแบบ 2v2 นะครับใครที่ดันลามะไปอีกฝั่งหนึ่งได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป และโหมดสุดท้ายคือ hardcore นะครับแต่คำอธิบายเนี่ยมันเหมือนกับโหมดที่ผมเล่นให้ดูเลยอะแทบจะไม่แตกต่างเลยทีนี้พอเราเล่นจบแล้วเนี่ยได้อะไรใช่ไหมครับอ่ะก็ให้เราดูด้านซ้ายล่างมันจะมีระบบ Battle Pass อยู่ด้วยนั่นเองครับด้านล่างจะเป็นของฟรีเนาะด้านบนก็คือต้องเติมเงินถึงจะได้นะครับงั้นเดี๋ยวลองดูอันนี้ซิได้อะไรบ้างเป็นกล่องนะครับ ก็ได้เศษของตัวละครแล้วก็เงินด้วยนะครับเศษของตัวละครเนี่ยเอาไปใช้ในการอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะ ส่วนการอัปเกรดก็มาที่ระบบ Bros ได้เลยนะครับผมอ่ะก็คนนี้ผมอัปเกรดได้แล้วก็อัปเกรดเลยครับไม่มีข้อเสียใดๆทั้งสิ้นครับถ้าเกิดว่าเราจะเล่นตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วครับเพราะว่าจะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเป็นจำนวนมากครับ skill cooldown ก็จะน้อยลงอะไรแบบนั้นเป็นต้นและถ้าเกิดเราอัปเกรดเลเวลไปเยอะๆเนี่ยยังมีการปลดล็อกพวก skill ใหม่หรือว่าอาวุธใหม่ด้วยนะเดิมทีจะเป็น M16 Rifle แต่ว่าตอนนี้ผมมาเล่นเป็นลูกซองแล้วครับนอกจากนี้ยังมีระบบ costume ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านค้าหรือว่าเติมเงินเข้าไปเลยก็ได้ครับแล้ว costume มันบวกอะไรใช่ไหมมันไม่ได้เขียนบอกอ่ะผมก็ไม่มั่นใจนะว่าบวก status หรือเปล่าถ้าบวกก็บอกเลยว่ายิ่งโคตรได้เปรียบ ส่วนตัวละครอื่นเราได้มาได้ยังไงใช่ไหมครับในความจริงแล้วเราก็ไปเล่นเรื่อยๆนั่นแหละครับมันจะได้รับจากถ้วยอ่ะยิ่งเก็บถ้วยไปเรื่อยๆถึงตามที่กำหนดเช่น500ถ้วย650ถ้วยอะไรเงี้ยมันก็จะได้รับตัวละครใหม่ๆเหมือนกัน ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็ไปที่ร้านค้าก็ได้นะครับบางทีก็จะมีการมาขายกันแบบนี้เลยดื้อๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเล่นมากมายนักนะครับหรือบางทีเนี่ยเราเปิดพวกกล่องหรือเป้พวกนี้เนี่ยแหละก็ได้เหมือนกันนะผมเคยเปิดที่มันเป็นสีทองอ่ะเปิดทีเดียวได้เลยครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อนะผมได้จากไอ้รางวัลด้านบนอ่ะที่เป็นถ้วยอ่ะนี่แหละผมได้ตัวละครใหม่มาจากอันนี้เลย ส่วนอีกคนนึงจะได้จากระบบแชมเปี้ยนชิพนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนเนี่ยมันกำลังเขาดาวอยู่เลยว่าตอนนี้ไอ้ระบบนี้มันกำลังจะพิจารณารางวัลแล้วนะครับพยายามไปเล่นบ่อยๆให้อันดับเราเนี่ยติด1ใน4นะครับถ้าเกิดติด1ใน4เราจะได้พี่อาร์นี่นะครับหรือว่าพี่อาโนนั่นแหละครับแรงบันดาลใจจากอาโนชวอร์เซเนเกอร์ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารเท่าไหร่ครับคือการปรับกราฟิกอะไรก็ไม่มีนะครับอ๋อแล้วก็เรื่องของการ login อ่ะท่านผู้ชมอย่าลืมมา login ตรงนี้นะตัวเกมเขาจะไม่ได้บังคับ login นั่นแหละแล้วก็มา login ซะส่วนภาษาก็ยังไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับและก็เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็มีแค่เฉพาะยุโรปเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเปิดในไทยแล้วก็ยังไม่เห็นมีโซนแถวนี้นะ และถ้าหากใครมี item code แล้วก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยนะครับสามารถกรอกได้ที่ตรงนี้เลยครับ Gift Code นั่นเองครับ